เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงฤดูทำโคกหนองนาแล้วครับ เอาเฮียทำยังไง
ทำไง
ครับ
เริ่มต้นนะมือใหม่นะ
ครับ ครับ
มือใหม่แล้วก็จะฝากถึงไอ้ ทีมงานขับแมคโครไม่เกี่ยวกับเถ้าแก่เขานะแมคโครนะ
ครับ
เดินเดินดีกว่า
ครับผม
เดิน เวลาดูเวลาคนขับแมคโครนะ เดินขึ้นระเบียงดีกว่าขึ้นระเบียงขึ้นระเบียงดีกว่ามาไหม
เอาบนระเบียงเลยนะครับ
มาบนระเบียงเลย
ถอดเกลือไหมครับ
มาต้อง
ดูมดแดงเลี้ยงมดแดงด้วยเหรอ
เดี๋ยวมดแดงไม่กินส้มปลา
โอ้
นี่แทงเข้าไป
แทงเข้าไปเลยครับ นี่
เนี่ย
โอ
แมคโครคนที่ขุดแมคโครนะเวลาตรงไหนที่ดินมันเหลวไม่ต้องเอาผักชีโรยหน้า
้
ต้องลงแล้วก็ก่อนจะลงก่อนจะปิดงานน่ะก็ไปลงไปบอก คนที่เขาทำโคกหนองนาบางทีคนเขาหมดเงินหมดทอง ติดดงติดเด็กเสียทุกสิ่งทุกอย่างนะหันมาทำเกษตรมันในหลวงท่านบอกฉะนั้น ช่วยกันตรงไหนที่ดินมันเหลว ดินมันเหลวหรือดินมัน เป็นขนมเปียกปูน ก็ต้องเอาไม้ลงไปปักให้เขาบอกเขาว่าตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวถ้าฝนตกเนี่ย เดี๋ยวมันจะพังทลายมันจะยังไงเอาไม่อยู่ฉะนั้นบอกให้เขาเร่งปลูกหญ้าแฝกไว้ก่อนกับเอาไม้ไผ่แทงให้เป็นริม ไม่งั้นมันจะเจ็บหนักเหมือนที่นี่ อายุ6 ปีแล้วถูกไหม
ครับ
ขุด3 รอบถูกเปล่า
ถูกครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
เราจะทำได้มาตามมา อันนี้คือประโยชน์ให้หลำนะอันนี้คือเฮียเลี้ยงมดแดง ดูดวงศาสตร์ด้านไหมแทงกล้องเข้าไปดิ แทงไปแทงไปฝั่งนู้นนู่น เห็นเปล่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สะอาดสะอ้านเลย
ก็คือไม่ต้องรีบเรามาอยู่ตรงนี้ เห็นมามองคนนี้ ยิงไปนู่นเห็นพยุงไหหลำเปล่าเห็นมดแดงข้างบนเปล่า
อ๋อ เห็นครับเป็นรังเลย
อันนี้ก็กิน
โอ
ไปหลายต้มยำปลาแล้วกินไปหลายหม้อแล้ว
้
โลเท่าไหร่นะอยู่นี่โลละพันเขมรเรา
โอ้
อันนี้มันจะเป็นสายพานใช่ป่ะ เนี่ย
อืม
มันก็จะมีน้ำของมันให้กินเห็นไหม
อ๋อ ดีกว่าไปให้เราไปลงกินน้ำสาง
มันก็จะมีปลาที่มันตายปลาที่มันนอกน้ำก็เดี๋ยวมาให้เขาเดี๋ยวเขาจะพอเขาได้กลิ่นเขาจะมากับเขาก็เองปล่อยเขาไป
เราจะมากัดกินไป
ปล่อยกินเข้าไป อันนี้เพิ่งจะอัดน้ำอัดปุ๋ย <coughs> นี่คือชัยนรงค์นะพี่น้องที่เขามาถ่ายทำ สมัยก่อนที่เฮียไปถ่ายสวนเราใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คนดูเท่าไหร่600,000
เยอะครับ
ฮะ
เยอะมาก
600,000ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เพราะเราทำผิดพลาดทางเข้าไม่มี ถูกต้องไหม
คือวางตัวเองครับ
<laughs> พลาดตัวเอง
พลาดเองครับผมยอมรับผิด
พลาดเองไหม
ยอมรับความจริงครับผม
ถูกป่ะ
ผมยอมรับความจริงครับเฮีย
ทางเข้ามันไม่มีแต่มานี่